เมื่อมาถึงใกล้ทางสามแพร่ง ที่ยืนต้นตายอยู่ตรงกลางเธอก็สังเกตเห็นเงาร่างของใครบางคน ยืนตะคุ่มอยู่ริมทาง เธอพยายามเพ่งมองเพื่อให้เห็นชัดขึ้นแต่เงานั่นกลับจางหายไปในพริบตา
ลุงเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหม
อย่าไปสนใจเลยอีหนู บางอย่างไม่รู้ก็จะดีกว่า คราวนี้เหมือนมันอยู่ใกล้ขึ้น
ลุง ลุงได้ยินไหม นั่นมันเสียงอะไรอะลุง
ไม่รู้อย่าหันกลับไปมองนะร่างนั้นคือยายแก่ รูปร่างพร้อมแห้งปรากฏขึ้น ท่ามกลางแสงสลัวใบหน้าของมันบิดเบี้ยว ความกลัวเข้าครอบงำเธอ จนเธอกรีดร้อง ยายแก่นั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเกินกว่ามนุษย์จะทำได้ แต่ยังไม่ทันที่สามล้อจะขยับไปได้ไกล เสียงคำรามต่ำในลำคอ และเสียงฝีเท้าที่กระแทกพื้นดังขึ้นอย่างรวดเร็วมุ่งตรงเข้าหาสามล้อที่กำลังเคลื่อนตัว